ประมาณร้องทุกข์ยืนยืนชี้ยืนชี้ชี้ถนน
ชี้เลยนะ
ครับ
เออ
ลุงช่วยพูดถึงผลกระทบที่ได้รับในถนนเส้นนี้นะฮะ
เวลาฝนตก สมมติว่าฝนตกช่วง เย็นช่วงค่ำ ตอนเช้านี่จะเดินไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นดินเหนียว รถเล็กรถใหญ่แม้กระทั่งการเดินก็ลำบากนะครับอยากฝาก ถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบ เช่นอบตอบจ นะครับช่วยดูแลถนนเส้นนี้เป็นถนนเก่าแก่มาเป็นร้อยปีแล้ว และในช่วงที่ผมมาอยู่ในหมู่บ้านนี้สี่สิบปีตั้งแต่ปี สองสี่เป็นต้นมานี่ร่วมเป็นสี่สิบปีแล้ว
ก็อยู่ในสภาพนี้ตลอด
ถนน อยู่ในสภาพนี้ตลอดไม่มีการ ดูแลเหลียวแลจากหน่วยงานที่รับผิดชอบเลยไม่ว่าจะเป็นอบตไม่ว่าจะเป็นอบจ หรือหน่วยงานที่ รับผิดชอบเรื่องถนนหนทางนะครับรู้สึกลำบากนะครับ ทีนี้ก็ มีอยู่บ้านเดียวตรงนี้ที่เข้าออกเป็นประจำ และก็มี พี่น้องทำนา เอาปุ๋ยเอา ข้าวไปหว่านนี่ลำบากนะครับช่วงฝนตก
อ่าหลักๆแล้วเป็นเส้นทางจากหมู่บ้านนี้ไป ไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ใช่ใช่
นะครับแต่ระยะทางประมาณกี่กิโลครับ
อ่าประมาณสามกิโลเมตร
สามกิโลเมตรแต่ก็
นะใช่
ความเสียหายก็เป็นอย่างนี้ไปตลอดเส้นทาง
อ่า เป็นเป็นแบบนี้ ตลอดเส้นทางนะครับ
อืม
อ่าจะสัญจรไม่ได้เลยช่วงฝนตกนะครับ อ่าไม่น่าจะมีเส้นทางในลักษณะนี้ของอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์เลยนะครับ อ่าอำเภอนอกๆยัง จะดูดีกว่านี้มากนะครับแต่ว่า อำเภอเมืองของเราใกล้เมืองแค่สิบกว่ากิโลยังมีเส้นทางที่ลำบากแบบนี้อยู่อีกหรือในยุคปัจจุบันนี้ นะครับ ไม่น่ามีแบบนี้นะ เออถ้าแถวชายแดนแถวอะไรคอยยังชั่วหน่อย แต่ทำไปที่อื่นหมด
ได้ได้ได้เอามาผสมกัน
เออถ้าแถวชายแดนแถวอะไรคอยยังชั่วหน่อย มันนิดหน่อยเอง